ขอโอกาสพระพระอาจารย์ครับ แล้วก็พระพระภิกษุสามเณรทุกท่านด้วยครับ ก็วันนี้ผมมานำเสนอเรื่องโลกก่อนโลกาวิวัฒน์ครับ โดยผมสามเณรภูสิริหนูมีและสามเณรเอ่อวัสพลจันทนีนะครับ อ่าโลก โลกก่อนโลกาวิวัฒน์นะครับ บทบาทของโลก <coughs> ของพระพุทธศาสนาของ เอ่อ ก่อนยุคของ โลกาวิวัฒน์นะครับ ก็มี หนึ่งครับด้าน ด้าน จิตวิญญาณและสังคมครับพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาจะไม่เน้นแต่ จะไม่เน้นเพียงการตอบ ตอบโต้ความ ตอบโต้ไอตอบสนองความความต้องการทางจิตวิญญาณครับ จะเน้นไปการทางช่วยเหลือของ ช่วยเหลือในทางวัตถุแล้วก็ทางด้านของสังคมครับ สองเป็นการปรับตัว ปรับตัวต่อกระแสบริโภค เอ่อบริโภคนิยมนะครับโลกโลกเอ่อโลกาวิวัฒน์นำมาซึ่งการ นำมาซึ่งกระแสบริโภคและทุนเอ่อบริโภคนิยมและทุนนิยมนะครับสาม การใช้เทคโนโลยีและสื่อใหม่ๆของพระสงฆ์และองค์พระพุทธเอ่อองค์กรพุทธต้องปรับตัวให้ <coughs> ปรับตัวโดยใช้ภาษาเทคโนโลยีและจิตวิญญาณในการ สื่อสารในทางของสังคมนะครับ สอง ปัญหาและ ความท้าทายนะครับ <coughs> ผลกระทบ ของโลกาโลกาวิวัฒน์ใน ทำให้ทำให้เกิดการเผยแพร่ เผยแพร่การกระจายของ วัฒนธรรมใน วัฒนธรรมบริโภคนิยมและการทำให้ศาสนากลายเป็นสินค้า ส่งผลให้คุณภาพทางด้านจิตใจถูกบั่นถูกลดลง ถูกบั่นทอนลงครับ <coughs> สองคือ การเสื่อมการเสื่อมศีลธรรมครับ ไม่ ไม่ค่อยมีคนนับถือศีลห้าสักเท่าไหร่ แล้วก็ เป็น จำเป็นต้องเรียนในสิ่งของศีลธรรมและวิวินัยในตนเองกลับคืนมาครับ สาม
สไลด์กลุ่มนี้สไลด์แรกเข้าไปสามนาทีระวังโดนตัดคะแนนนะ
การบริการ
สไลด์ละหนึ่งนาทีนะบอกนะ
การการบริการเอ่อการบริการจัดการ งานในวัดแล้วก็องค์กรของพุทธพุทธศาสนาครับคือต้องปรับตัว
ทำ
ให้เข้ากับ ให้ให้ให้เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณมากขึ้นนะครับ เอ่อแนวทางการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะครับ หนึ่งคือต้องปรับการพฤติเอ่อต้องพัฒนาพัฒนา ความพฤติเอ่อ ความประพฤติ
เหลือห้านาที
ทั้งกายวาจาใจครับ ในหลักของศีลธรรม
ได้ไหม
ในไอ้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาครับ สองคือรู้ เท่าถึงเอ่อรู้เท่าทันและเป็นเอ่อและการปรับตัว พระพุทธศาสนาเอ้ยพระพุทธศาสนิกชนมีท่าทีที่เหมาะสมเอ่อ ต่อการ
ส่งนี้ไม่ได้จริงเหรอ
เอ่อหาข้อมูลหรือเสพข่าวสารครับสี่ครับความหมายของพระพุทธศาสนาของ
ส่งปกติ
เอ่อ พระพุทธศาสนาหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือศาสนาของผู้รู้แจ้งครับ
เฟซบุ๊ก
เนื้อเอ่อเนื้อหาหลักเน้นการพัฒนาการพัฒนาปัญญาการรู้เท่าทันทุกข์
ส่งทาง Gmail อะไรทาง Gmail ห้านาทีแล้ว
และการดำเนินดำรงชีวิตเพื่อบรรลุ เอ่อนิพพาน โลกาเอ่อ ความหมายของโลกาภิวัตน์นะครับ คือการเอ่อคือกระบวนการที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทางสังคมเอ่อ
ส่ง Gmail ส่งไม่ได้ก็ส่ง Gmail ทีละห้านาทีเอา
เศรษฐกิจการเมืองและ
ห้านาที
วัฒนธรรมใน วัฒนธรรมในระดับโลกเชื่อมโยงกันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับ
นะ มันจะกดจะไปแล้ว
แล้วก็ เป็นเหตุ เป็นเหตุหรือ ปรากฏการณ์ในท้องถิ่น หนึ่งสามารถได้รับเอ่ออิทธิพลจากสิ่งที่เกิดขึ้นห่างไกลได้ครับ
อืม
ห้า โลกาภิวัตน์มีลักษณะเด่นคือการ ลดช่วง ช่องเอ่อลดช่องว่างและ
เรียน ประชาศาสตร์
ระหว่างพื้นที่และเวลา
อืม
การผสมผสาน
แล้วเป็น
ด้านมิติต่างๆครับ
แพทย์
เช่น การเมืองเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และเทคโนโลยี แล้วก็สิ่งแวดล้อมครับ
อย่างนี้เนี่ยผมบอกนี้
โอ้
ตัดแล้วแล้ว
ถามความสัมพันธ์
อืม อย่างแรกแต่งมาไหมเนี่ย อืม ตัดไง
โลกก่อนสมัยโลกก่อน ประวัติศาสตร์นะครับ โลกสมัยก่อนประวัติศาสตร์ โลกสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน ในอดีตของมนุษย์นะครับ ตั้งแต่เริ่มมีมนุษย์หรือสิ่ง มีชีวิตคล้ายมนุษย์ปรากฏตัวบนโลกครับ ระดับความหมายของ ระดับความหมายและการแบ่งยุคนะครับ <coughs> ความหมายครับ โลกก่อนประวัติศาสตร์คือ
หกนาทีแล้วนะ
คือ ยุคที่มนุษย์ไม่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษร ไม่เอ่อไม่หรือภาษาเขียนเพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆครับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในยุค ในยุคนี้จึงไม่ไม่มีการบันทึกเลยครับ
ตัวสิบนาที
การแบ่งยุคครับ การแบ่ง อของนักโบราณคดีหรือ นักประวัติศาสตร์ครับนิยมแบ่งยุคออก เอ่อนิยมแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์โดยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การทำ เครื่องมือใช้ครับ เป็นเกณฑ์โดย แบ่งออกไปสองยุคใหญ่ๆครับคือหนึ่งคือยุคหินเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักนำหินมาใช้เป็นเครื่องมือ แล้วก็มีแบ่งย่อยมาอีกสามยุคครับคือยุคหินเก่า คือเป็นยุคที่มนุษย์ อาศัยอยู่ในถ้ำ <coughs> แล้วใช้ชีวิตแบบร่อนเร่ ล่าสัตว์หาอาหารโดยการล่าสัตว์มีเก็บผลไม้กินครับแล้วก็เครื่องมือเด่นๆที่เขาใช้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องมือหินแบบหยาบๆครับไม่รู้จักใช้ไฟหรือ เอ่อไม่ไม่รู้ได้รู้จักใช้ไฟ แล้ว มีงานศิลปะ ภาพเขียนถ้ำครับ ต่อมาก็เป็นยุคหินกลาง ยุคหินกลางก็จะมี เครื่องมือหินแบบประณีตขึ้น แล้วก็มีการล่าล่าสัตว์โดยการใช้ธนูครับ แล้วเริ่มทำเสร็จ เอ่อเกษตรกรรมแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาเอ้ยเครื่องเออนั่นแหละเครื่องปั้นดินเผาถูกแล้ว ต่อมายุคหินใหม่ มันเอ่อมนุษย์มีเอ่อ มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานถาวรผลิตอาหารเองทำ
เจ็ดนาทีแล้วให้คนที่สอง เนี่ยไม่ได้ซ้อมกันเนี่ยเอาคนเดียวเรื่องคนเดียวเจ็ดนาทีเนี่ย
มันเยอะมากครับผม
อ่าต่อไป
ก็คนละห้านาทีนะเนี่ย สไลด์เลย อย่างนี้ก็
อ่า
ต้องทำสไลด์ให้
ยุคโลหะนะครับ มนุษย์รู้จัก
หัวข้อใหญ่ๆอย่าทำสไลด์
นำโลหะมาใช้ทำเป็นเครื่องมือและใช้ทำเป็นอาวุธที่แข็งแรงทนทานแบ่งเป็นแบ่งเป็นยุคย่อยได้แก่ยุคทองยุคสำริดและยุคเหล็กครับ จุดสิ้นสุดของยุคก่อนประวัติศาสตร์ สิ้นสุดเมื่อมนุษย์และภูมิภาครู้จักการใช้ตัวอักษร และภาษาการเขียนบันทึกเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นพร้อมกันในแต่ละภูมิภาค โลกสมัยก่อนประวัติศาสตร์คือยุคที่มนุษย์ยังไม่มีการบันทึกเรื่องราวตัวอักษร และการศึกษาอาศัยหลักฐานโบราณคดี แบ่งเป็นยุคหินกลางยุคหินใหม่ยุคหินเก่าครับ และโลหะแดงโลหะแดงโลหะสำริดครับ
ครับ ได้ดี
คนไปดิ
ให้อ่านให้ผมฟังให้ present ให้ฟัง
ครับ
สรุปกลุ่มนี้อ่านทั้งแผงเลยนะเนี่ย ให้ present มองมองเพื่อนด้วยเวลาฝึก
โลกสมัย
present เนี่ยไม่ใช่อ่านหนังสือ
โลกสมัย ประวัติศาสตร์
มองเพื่อนที่ฟังเนี่ยมองเขาด้วย
โลกสมัยประวัติศาสตร์ หมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์
ยืน present เนี่ยยืนอย่างเงี้ย ยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ย ยืนอย่างนี้เข้าใจไหม เออแล้วก็ present อย่างนี้ มือไปอย่างนี้แล้ว present ให้เพื่อนฟังโอเคไหม เอออย่าอย่าหันหลังอัดอย่างนี้ถ้าเป็นแบบนี้เรา present ให้ใครฟัง เราจะ present ให้นี่ฟังโอเคไหมเออต้องแบบนี้ด้วยมองนี่มองคนไหนไม่ฟังคนไหนนี่แล้วก็หันหน้ามาปุ๊บอย่างนี้โอเคไหม เขาเรียก present โอเคโอเค เอาเอา
โลกสมัยประวัติศาสตร์ครับ โลกสมัยประวัติศาสตร์หมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มรู้จักการประดิษฐ์ แล้วก็ตัวโลกเริ่มจากการประดิษฐ์ตัวอักษร การเขียนบันทึกแล้วเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆตนเอง ทำให้สามารถศึกษาประวัติศาสตร์ได้
สิบนาที ให้เวลาอีกหนึ่งจบให้เวลาสรุปจบ
ความหมายของโลก ก่อนประวัติศาสตร์ เป็นยุคที่มนุษย์มีการบันทึกเรื่องราว และเหตุการณ์ต่างๆด้วยตัวอักษรทำให้สามารถสืบค้น และวิเคราะห์ได้ในอดีต
สรุปจบ สรุปจบได้เลยสรุปได้เลยสรุปจบได้เลย
ไป เอาไปสรุป
เนี่ยดูดีถ้าสัมมนาลงเนื้อหาเพียบเลยกลุ่มนี้ อ่า
สรุปโลกก่อน
อ่าสรุป
โลกาภิวัตน์ โลกก่อนโลกาภิวัตน์ คือยุคที่มนุษย์ยังมีความสำคัญในระดับ จำกัดช้าทั้งนั้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงในยุคยุโรปช่วงศตวรรษที่สิบห้าเช่น การเดินเรือสำรวจฟื้นฟู วิทยาการและการปฏิวัติอุตสาหกรรม รากฐานสำคัญในการกระบวนการโลกาภิวัตน์ยุคต่อมา ซึ่งทำให้ โลกเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดและรวดเร็ว
อ๋อถาม ตอบถามเอากลุ่มที่สองถามหนึ่งคำถาม กลุ่มที่สองถาม ใครกลุ่มที่สอง อ๋อกลุ่มที่สามอ๋อกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามใคร
คนถือกล้องอยู่ครับ
มีใครอีกอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ
คนถือกล้องอยู่ครับ
ถามดิ ถามแทนเพื่อน หนึ่งคำถาม ไม่ถามแสดงไม่ได้ฟังถูกหักคะแนนเอากลุ่มที่สี่ ไป กลุ่มที่สี่
กลุ่มที่สี่ใคร
อ่ากลุ่มไหนกลุ่มที่สี่
นี่ กลุ่มผมนี่แหละครับ
อ่าถาม
อ่าปัญหาและการท้าทายโลกก่อนโลกาภิวัตน์นี่อะไรบ้างนะครับ
อ่าถามตอบหนึ่งนาที
เอ่อ ปัญหาของโลกก่อนโลกาภิวัตน์คือเป็นโลกที่ยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษร
อืม
ยังไม่มีการบันทึกเรื่องราวต่างๆมันก็เลยเป็นเรื่องที่ท้าทายของ
อืม
คนที่อยู่ในโลกาแอน คน ไอยุคหลังๆครับที่จะไปหาเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อก่อนที่จะเป็น โลกโลกาภิวัตน์ครับ
อ่าพอกลุ่มนี้เป็นสิบสองนาทีครึ่งโดนหักไปเยอะเลยอ่าพอ